สวัสดีครับ ผมทัศไทยจาก CPAC Air Cargo ไม่ใช่แค่การขนส่ง แต่มันเป็นความรับผิดชอบ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเอกสารชิ้นสำคัญในการขนส่งสินค้าทางอากาศที่เรียกว่า NOTOC หรือ Notification to Captain นะครับ มันเป็นเหมือนบันทึกแจ้งเตือนถึงกัปตันเกี่ยวกับสินค้าพิเศษ โดยเฉพาะพวกสินค้าอันตรายที่กำลังจะเดินทาง ไปพร้อมกับเที่ยวบินนั้นๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องแอร์ปัญญาดา
ใช่ครับ ซึ่งความสำคัญของมันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารตามระเบียบอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือหัวใจหลักของความปลอดภัยเลยทีเดียว ทั้งในอากาศ การจัดการภาคพื้นครับ แล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝันด้วย เราจะมาดูกันว่าเอกสารนี้บอกอะไรเราบ้าง แล้วทำไมทุกข้อมูลในนั้นถึงมีความหมาย โดยเราจะอ้างอิงจากข้อกำหนดของ IATA นะครับ สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ แล้วก็ดูตัวอย่างประกอบกัน เป้าหมายก็เพื่อให้เข้าใจบทบาทสำคัญของเอกสารนี้จริง ๆ ครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์หลักของ NOTOC เลยนะคะตามข้อกำหนดของ
ครับ
IATA เนี่ย ก็คือการให้ข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรแก่ผู้ควบคุมอากาศยาน หรือกัปตันนักบิน ให้ทราบว่ามีสินค้าอันตรายหรือ Dangerous Goods แล้วก็สินค้าพิเศษอื่นๆ Other Special Load เนี่ยมีอะไรบ้างอยู่บนเครื่องบินในเที่ยวบินนั้น ข้อมูลนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็ต้องส่งให้กัปตันก่อนที่เครื่องจะออกเดินทางด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนตรงไปตรงมานะครับ แต่ว่าใครคือคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบจัดทำเอกสารนี้จริง ๆ แล้วต้องส่งมอบให้กับกัปตันตอนไหนกันแน่ ก่อนขึ้นนานแค่ไหนครับ
ปกติแล้วนะคะ คนที่เริ่มกรอกข้อมูลพื้นฐานของสินค้า อย่างเช่นชื่อ ประเภท ปริมาณ พวกนี้มักจะเป็นฝ่ายคลังสินค้าหรือ Cargo Department ค่ะ แต่ข้อมูลสำคัญอย่างเช่นตำแหน่งที่บรรทุกสินค้าแต่ละชิ้นบนเครื่องหรือ loading position เนี่ย อันนี้จะต้องมาจาก load planner หรือผู้ควบคุมการบรรทุก loading supervisor ซึ่งเป็นคนที่เห็นภาพรวมการจัดวางสินค้าทั้งหมดในเครื่องบินนะคะ
อ๋อ คนที่คุมการโหลดจริง
ใช่ค่ะ พอข้อมูลครบถ้วนแล้วมีการตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ก็จะส่งมอบ NOTOC ฉบับสมบูรณ์ให้กัปตัน ต้องให้ก่อนเครื่องจะเริ่มเคลื่อนตัวหรือ push back ค่ะ
อ๋อ ก่อน pushback
ใช่ค่ะ เพื่อให้กัปตันมีเวลาได้ทบทวนข้อมูลก่อนนำเครื่องขึ้นบินค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามีหลายส่วนงานเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเนี่ยเพื่อให้ข้อมูลมันสมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ข้อมูลหลักที่ต้องมีอยู่ใน NOTOC นี่มีอะไรบ้างครับ พอจะจัดกลุ่มให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เราอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ จะได้เข้าใจง่ายกว่าขึ้น
ใช่
กลุ่มแรกเลยคือข้อมูลพื้นฐานของเที่ยวบิน อย่างเช่น มาจากไหน station of loading เที่ยวบินเลขอะไร flight number วันที่ แล้วก็ทะเบียนของ aircraft registration อันนี้เป็นข้อมูลระบุตัวตนเที่ยวบินค่ะ
ครับ อันนี้พื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ กลุ่มที่ 2 อันนี้สำคัญมาก คือรายละเอียดของสินค้าอันตรายแต่ละรายการเลย ต้องระบุชัดเจนว่าสินค้าคืออะไร ใช้ชื่อเฉพาะที่กำหนดในการขนส่งหรือ proper shipping name ที่เรียกย่อๆว่า PSN นะคะ พร้อมกับหมายเลข UN number ซึ่งเป็นรหัสสากลประจำตัวสารเคมีนั้นๆ แล้วก็มันอันตรายแบบไหน อันนี้ก็จะบอกด้วย class หรือ division เช่น class 3 ก็คือของเหลวไวไฟ class 6.1 คือสารพิษ แล้วก็มีความเสี่ยงรองอื่น ๆ อีกไหมหรือ sub risk ก็ต้องระบุด้วยค่ะ
อือฮึเหมือนเป็นการติดป้ายบอกคุณสมบัติอันตรายของสินค้าแต่ละชิ้นให้ชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่ามีปริมาณเท่าไหร่ เป็น net quantity หรือถ้าเป็นสารกัมมันตรังสีก็จะเป็น transport index แล้วก็ระดับความอันตรายในการบรรจุเป็นยังไง อันนี้คือ packing group หรือ PG ซึ่งบอกถึงระดับความอันตราย ตามด้วยตัวเลขแบบโรมัน คล้ายกับอักษรภาษาอังกฤษคือ I หมายถึงเลข PGI หรือ PG1 คือระดับความอันตรายมาก มี 3 ระดับ 1 2 3 อันตรายมาก ปานกลางและน้อยค่ะ
เข้าใจครับ ข้อมูลพวกนี้บอกระดับความเสี่ยงและที่สำคัญมากๆๆๆเลยคือ มันถูกวางไว้ตรงไหนของเครื่องบินใช่ไหมครับ อันนี้สำคัญมาก
ถูกต้องค่ะ นั่นคือกลุ่มข้อมูลที่ 3 ตำแหน่งที่บรรทุกหรือ loading position ต้องระบุให้ชัดเจนเลยนะคะว่าอยู่ในตู้สินค้าหรือ ULD ID หมายเลขอะไร แล้วก็วางอยู่ณตำแหน่งไหนในช่องเก็บสัมภาระ compartment หรือ position
ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อันนี้สำคัญมากสำหรับการแบ่งแยกสินค้า แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา จะได้รู้ว่าต้นตออยู่ตรงไหนและสุดท้ายคือ สินค้านี้ส่งได้เฉพาะเครื่องบินขนส่งสินค้าเท่านั้นหรือเปล่า หรือ Cargo Aircraft Only หรือ CAO ก็ต้องทำเครื่องหมาย X ไว้ด้วยค่ะ
การระบุตำแหน่งนี้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ แค่รู้ว่ามีอยู่บนเครื่องเฉยๆไม่พอเลยครับ
โอ้ยสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าสินค้าอันตรายบางชนิดเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้กันมันทำปฏิกิริยากันรุนแรงได้นะคะ
ครับ
การรู้ตำแหน่งที่แน่นอนเนี่ยช่วยให้มั่นใจว่าได้ปฏิบัติตามกฎการแบ่งแยกหรือ segregation อย่างถูกต้องแล้ว และที่สำคัญถ้ามีเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่น ไฟไหม้หรือว่ามีควันในห้องเก็บสินค้าเนี่ย การรู้ตำแหน่งที่แม่นยำมาก ๆ จะช่วยให้ลูกเรือและนักบินประเมินสถานการณ์แล้วก็ตอบสนองได้ตรงจุดมากขึ้น รวมถึงแจ้งข้อมูลให้ภาคพื้นทราบเพื่อเตรียมพร้อมรับมือได้ถูกต้องด้วยค่ะ
อ๋อกระจ่างเลยครับ คือไม่ใช่แค่รู้ว่ามี แต่ต้องรู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วย ทีนี้เราลองดูตัวอย่าง NOTOC ที่เรามีหน่อยไหมครับ อันนี้น่าจะของเที่ยวบิน BD 512 นะครับ น่าจะช่วยเห็นภาพชัดขึ้น
ค่ะ ได้เลยค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นรายการสินค้าอันตรายหลากหลายประเภทเลยทีเดียว อาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดทุกตัวเลขนะคะ แต่ว่าให้สังเกตความหลากหลาย อย่างเช่นมีทั้งเบนซิลไอโอไดด์ซึ่งเป็นสารพิษคลาส 6.1 มี 2-bromobutane แล้วก็ไดเอทิลเบนซีนที่เป็นของเหลวไวไฟคลาส 3 ซึ่งในตัวอย่างนี้เขาเป็นบรรจุรวมมันในหีบห่อเดียวกันด้วยเขียนว่า all packed in one
อ๋อ รวมกันมาได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเมทิลแอซิเตตซึ่งก็เป็นของเหลวไวไฟอีกชนิดคลาส 3 เหมือนกัน
ครับ แล้วก็มีradioactive material หรือสารกัมมันตรังสี คลาส 7
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องระบุค่า transport index หรือ TI แล้วก็ category ด้วย ในตัวอย่างคือ III category 3
ครับ และสุดท้ายที่น่าสนใจคือ consumer commodities ID 8000
ค่ะ อันนี้จัดอยู่ในคลาส 9 หรือวัตถุอันตรายอื่น ๆ ซึ่งอาจจะเป็นพวกสเปรย์น้ำหอมที่เราใช้กันทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าพอรวมกันในปริมาณมาก ๆ ก็ถือเป็นสินค้าอันตรายในการขนส่งทางอากาศค่ะ
เข้าใจเลยแสดงว่าสินค้าแต่ละประเภทมีข้อมูลเฉพาะที่ต้องระบุต่างกันไปตามความเสี่ยงของมัน
ใช่ค่ะ แล้วในตัวอย่างนี้สังเกตไหมคะว่ามีช่อง ERG code เข้ามาเพิ่มด้วย
ใช่ครับเห็นอยู่ ERG code คืออะไรครับ
ERG หรือ Emergency Response Guidance for Aircraft Incidents Involving Dangerous Goods ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าเล่มแดง มันเป็นรหัสที่ช่วยให้ลูกเรือหรือทีมตอบโต้ฉุกเฉินภาคพื้นเนี่ยค้นหาข้อมูลวิธีการจัดการกับสารเคมีนั้นๆ ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดเหตุรั่วไหลหรือว่าไฟไหม้ขึ้นมา อย่างเช่นจากเมื่อกี้ UN 2653 benzyl iodide ซึ่งเป็นสารพิษคลาส 6.1 มี ERG code คือ 6L เมื่อมีเหตุฉุกเฉิน นักบินก็จะไปดูเล่มแดงว่าโค้ด 6L จะต้องตอบสนองเหตุฉุกเฉินอย่างไร
อ๋อ เป็นคู่มือฉุกเฉินอีกที
ใช่ค่ะ บางสายการบินก็เลือกที่จะเพิ่มข้อมูลนี้เข้าไป เพื่อเสริมความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ครับ นอกจากพวกสินค้าอันตรายที่เราเห็นในตัวอย่างแล้วใน NOTOC ยังมีส่วนของ Other Special Load หรือสินค้าพิเศษอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ มันคืออะไรและต่างจากสินค้าอันตรายยังไงครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนนี้ด้วยสินค้ากลุ่มนี้ไม่ได้ถูกจัดเป็นสินค้าอันตรายตามนิยามของ IATA นะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าที่ต้องการการดูแล การจัดวางไม่ให้อยู่ใกล้กับสินค้าอันตราย หรือการจัดการเป็นพิเศษระหว่างการขนส่ง
อืมไม่ได้อันตรายแต่ต้องดูแลพิเศษ
ใช่ค่ะ ใน NOTOC ก็จะระบุด้วยรหัสโค้ดสั้นๆ เช่น AVI สำหรับสัตว์มีชีวิต Live Animal เราก็ต้องจัดวางการบรรทุกไม่ให้อยู่ใกล้กับวัตถุอันตรายค่ะ PER สำหรับสินค้าเน่าเสี่ยง perishable goods อย่างเช่นอาหารสด
ครับ
HUM สำหรับศพมนุษย์ human remains หรือแม้กระทั่ง VAL สำหรับสินค้ามีค่า valuable cargo ข้อมูลนี้ก็จะช่วยให้กัปตันและลูกเรือทราบว่ามีสินค้าที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเหล่านี้อยู่บนเครื่อง แล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบระหว่างเที่ยวบิน หรือเตรียมการส่งมอบที่ปลายทางอย่างเหมาะสมค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้อันตรายแบบเคมี แต่ก็ต้องจัดการ ไม่เหมือนสินค้าทั่วไป ทีนี้กลับมาที่สินค้าอันตรายมันมีกฎเรื่องการแบ่งแยกสินค้าด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีตาราง segregation table อยู่ในเอกสารส่วนนี้สำคัญยังไงครับ
ค่ะ อันตรายบางประเภทนะคะ ถ้าวางใกล้กันอาจจะทำปฏิกิริยาทางเคมีกัน ก่อให้เกิดความร้อน ไฟไหม้ ระเบิด หรือว่าปล่อยก๊าซพิษออกมาได้ หรือถ้าจัดวางการบรรทุกใกล้กับ Other Special Load ก็จะเกิดอันตรายและเสียหายได้ค่ะ
อืม น่ากลัวครับ ตารางนี้จะบอกว่าสินค้าอันตรายต่างคลาสหรือ division กันเนี่ย ต้องวางแยกห่างกันแค่ไหนครับ
ค่ะ ตารางนี้จะบอกว่าสินค้าอันตรายต่างคลาสหรือ division กันเนี่ย ต้องวางแยกห่างกันแค่ไหนค่ะ
แล้วเราจะอ่านตารางนี้ยังไงครับ สัญลักษณ์มันหมายถึงอะไรบ้างครับ อย่างตัว X หรือตัวเลข
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ถ้าช่องที่คลาส2ชนิดตัดกันเป็นเครื่องหมาย X หมายถึงห้ามอยู่ใกล้กันเด็ดขาด คือ segregation required ต้องแยก ULD หรือแยกตำแหน่งกันไปเลย
X นี่คือห้ามเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ตารางนี้ใช้สำหรับตรวจสอบการแยกสินค้าอันตรายตามประเภท เพื่อป้องกันปฏิกิริยาอันตรายระหว่างกัน ให้เราไปดูที่ Cargo IM Code รหัสสินค้า หรือ Class or Division หมวดหมู่ความอันตราย ในช่องต่างๆ เช่น RFL RPB RRY ต้องแยกจากสินค้าประเภทใดบ้าง สัญลักษณ์ X หมายถึงต้องแยกสินค้าอื่นเด็ดขาด ตัวเลข 1 ถึง 4 บอกระยะหรือวิธีการแยก 1 คือ วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 12 เซนติเมตร 2 หมายถึงต้องไม่อยู่ใน ULD เดียวกัน หรือช่อง bulk เดียวกัน 3. เว้นระยะห่างอย่างน้อย 50 เซน และ 4. เว้นระยะห่าง 5 เมตร หรือห่างกัน 3 ตำแหน่ง ULD ข้อกำหนดเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการปฏิกิริยาระหว่างสินค้าอันตรายต่างชนิดค่ะ
นึกภาพตามแล้วเหมือนการจัดเก็บสารเคมีในห้องแลบเลยนะครับ ว่าอะไรห้ามวางใกล้กันเด็ดขาด แล้วถ้าเกิดผิดพลาดในการแบ่งแยกล่ะครับ ผลที่ตามมาจะเป็นยังไง
ผลกระทบอาจจะรุนแรงมากค่ะ ตั้งแต่เกิดปฏิกิริยาที่ทำให้บรรจุภัณฑ์เสียหาย เกิดการรั่วไหล ไปจนถึงการเกิดไฟไหม้หรือการระเบิดในห้องเก็บสินค้า ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่งบนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่
แน่นอนครับ
ค่ะ การทำตามกฎการแบ่งแยกจึงไม่ใช่แค่ระเบียบ แต่เป็นการบริหารความเสี่ยงที่สำคัญมากๆค่ะ
ละเอียดจริง ๆ ครับ แต่ผมสงสัยว่า มีสินค้าอันตรายประเภทไหนไหมครับ ที่ถึงจะเข้าข่ายเป็น DG แต่กลับไม่จำเป็นต้องระบุไว้ใน NOTOC มันมีข้อยกเว้นด้วยเหรอครับ
มีค่ะ มีข้อยกเว้นตามที่IATA กำหนดไว้ในตาราง 9.5A ค่ะ สินค้าเหล่านี้ถึงแม้จะจัดเป็น DG นะคะ แต่เนื่องจากมีความเสี่ยงต่ำกว่า หรือควบคุมในปริมาณน้อย หรือบรรจุในลักษณะที่ปลอดภัยเป็นพิเศษ ตามเงื่อนไขที่กำหนด ก็เลยได้รับการยกเว้นไม่ต้องแจ้งใน NOTOC ค่ะ
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างที่พบบ่อยๆนะคะ ก็เช่น พวกสารชีวภาพ ประเภท B หรือ UN 3373 ที่ใช้ส่งตัวอย่างตรวจทางการแพทย์
ครับ
หรือแบตเตอรี่ลิเธียม ทั้งแบบไอออน UN 3481 แล้วก็เมทัล UN 3091 ที่ติดตั้งอยู่ในอุปกรณ์ หรือที่แพ็คมาพร้อมกับอุปกรณ์อันนี้ย้ำนะคะ และต้องเป็นไปตามเงื่อนไข Section 2 ของข้อกำหนดการบรรจุหรือ Packing Instruction ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ซึ่งมักจะจำกัดปริมาณ และมีข้อกำหนดด้านการบรรจุที่เข้มงวดมาก ๆ ค่ะ
อืม ต้องดูเงื่อนไขดีๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพวกวัสดุที่มีคุณสมบัติแม่เหล็ก UN 2807 ที่ความแรงสนามแม่เหล็กต่ำมาก ๆ และวัสดุกัมมันตรังสี ในบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับการยกเว้นหรือ exempted package เช่น พวกบรรจุภัณฑ์ว่างหรืออุปกรณ์ที่มีสารกัมมันตรังสีในปริมาณน้อยมาก ๆ UN 2908ถึง2911 ค่ะ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่ DG ทุกชิ้นจะโผล่ NOTOC เสมอไป ถ้ามันเข้าข่ายข้อยกเว้นเหล่านี้ ซึ่งก็ต้องมีเงื่อนไขควบคุมเฉพาะอยู่แล้ว แบบนี้มันทำให้เกิดความสับสนในการปฏิบัติงานบ้างไหมครับ
ก็เป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวังค่ะ คือผู้ปฏิบัติงานต้องมีความเข้าใจในข้อกำหนดอย่างชัดเจนนะคะ ว่า DG ประเภทไหนลักษณะใดที่เข้าข่ายได้รับการยกเว้นจริง ๆ ไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมทุกชิ้น จะไม่ต้องแจ้งเลยใน NOTOC ไม่ใช่นะคะ ต้องดูรายละเอียดตาม Packing Instruction ให้ถูกต้อง การสื่อสารและการฝึกอบรมที่ชัดเจนจึงสำคัญมาก เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าที่ต้องแจ้งก็ถูกแจ้งอย่างครบถ้วน และสินค้าที่ได้ยกเว้น ก็จัดการตามเงื่อนไขได้อย่างถูกต้องด้วย
เข้าใจครับ ต้องอาศัยความแม่นยำในข้อกำหนดพอสมควรเลย ทีนี้สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริง ๆ ระหว่างบิน NOTOC ที่กัปตันถืออยู่นี้จะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างครับ
นี่เป็นบทบาทสำคัญที่สุดอันหนึ่งเลยของ NOTOC หากเกิดเหตุฉุกเฉินขณะทำการบิน เช่นมีสัญญาณเตือนไฟไหม้ในห้องเก็บสินค้า หรือสงสัยว่ามีการรั่วไหลของสารเคมี กัปตันจะต้องแจ้งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสินค้าอันตรายที่เกี่ยวข้องให้กับหน่วยควบคุมจราจรทางอากาศ หรือ ATC หรือสนามบินปลายทาง หรือสนามบินฉุกเฉินทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ
ข้อมูลสำคัญที่ว่านี่คืออะไรบ้างครับที่ต้องรีบแจ้งเลย
หลักๆก็คือ ชื่อสินค้าหรือ PSN หรือหมายเลข UN ประเภทอันตราย Class หรือ Division อันตรายรองถ้ามี ปริมาณเท่าไหร่ และที่สำคัญมาก ๆ คือ มันอยู่ตรงไหนของเครื่องบิน Location
ตำแหน่งอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้กัปตันสามารถดึงมาจาก NOTOC ที่อยู่ในมือได้ทันทีเลยค่ะ
เหมือนเป็นคู่มือฉุกเฉินฉบับย่อสำหรับสินค้าอันตรายบนเครื่องเลยว่างั้นเถอะ ช่วยให้กัปตันสื่อสารข้อมูลสำคัญออกไปได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในสถานการณ์ที่กดดันมาก
ถูกต้องค่ะ การมีข้อมูลนี้พร้อมใช้ช่วยให้ทีมตอบสนองภาคพื้น สามารถเตรียมการอย่างเหมาะสม เช่น เตรียมรถดับเพลิงที่ใช้โฟมชนิดพิเศษสำหรับสารเคมีบางประเภท เตรียมทีม Hazmat หรือวางแผนเส้นทางเข้าถึงจุดเกิดเหตุบนเครื่องบินเมื่อลงจอดได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ลดความเสี่ยงต่อทั้งผู้โดยสาร ลูกเรือ แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
มีข้อควรรู้อื่น ๆ เกี่ยวกับ NOTOC อีกไหมครับ ที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงกัน
NOTOC เนี่ยต้องเข้าถึงได้ง่ายสำหรับกัปตันตลอดเวลา ทั้งบนพื้น แล้วก็ขณะบิน และสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องมีข้อความยืนยันเสมอว่า หีบห่อสินค้าอันตรายที่โหลดขึ้นเครื่องไปนั้น อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีความเสียหายหรือรั่วไหล
อ่าฮะ ต้อง confirm
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีลายเซ็นของผู้ควบคุมการบรรทุก และกัปตัน เป็นการยืนยันรับรองข้อมูลร่วมกันค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า NOTOC ไม่ใช่แค่เอกสารธุรการ แต่มันเป็นเครื่องมือสื่อสารด้านความปลอดภัยที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยในการบริหารจัดการความเสี่ยงของเที่ยวบิน ที่มีสินค้าอันตรายหรือสินค้าพิเศษ ทุกรายละเอียดที่บันทึกไว้ตั้งแต่ชื่อสาร หมายเลข UN ตำแหน่งที่เก็บ จนถึงข้อกำหนดการแบ่งแยกแรกเนี่ยล้วนเชื่อมโยงโดยตรงกับความปลอดภัยของทุกคนเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการที่ต้องทำอย่างรอบคอบนะคะ ตั้งแต่ต้นทางเลย ตั้งแต่ผู้ส่งแสดงข้อมูลสินค้าถูกต้อง บริษัทขนส่งตรวจสอบและรับสินค้าอย่างระมัดระวัง ฝ่ายวางแผนคำนวณการจัดวางและแบ่งแยกอย่างเหมาะสม ทีมโหลดปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัด จนมาถึงการส่งมอบ NOTOC ที่ถูกต้องครบถ้วนให้กัปตัน ทุกขั้นตอนเป็นห่วงโซ่ความปลอดภัยที่ต้องแข็งแรงทั้งหมดค่ะ
การที่เราได้เจาะลึกเรื่อง NOTOC ในวันนี้ทำให้เห็นถึงความเข้มงวด แล้วก็รายละเอียดที่จำเป็นมาก ๆ ในการขนส่งสินค้าอันตรายทางอากาศเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ในขณะที่ระบบการขนส่งสินค้าอันตรายมีเอกสารและการตรวจสอบที่รัดกุมอย่าง NOTOC แบบนี้เนี่ย ลองมองเปรียบเทียบกับกระบวนการที่ผู้โดยสารทั่วไปสำแดงสิ่งของในกระเป๋าสัมภาระ ซึ่งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเข้มข้นเท่า หรือบางทีการตรวจสอบก็อาจจะเน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก
ครับ
จริงด้วยนะคะ เราจะสร้างความสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความสะดวกสบาย กับมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด หรือในอีกมุมหนึ่งนะคะ แม้ระบบ NOTOC จะดูซับซ้อนและครอบคลุมแล้วก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติจริง มันอาจจะมีช่องว่างหรือความท้าทายอะไรซ่อนอยู่ ที่ทำให้การได้มาซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ100%ทุกเที่ยวบิน ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความใส่ใจ ความเชี่ยวชาญและความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลงไปนำไปคิดต่อกันดูจริง ๆ ครับ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ